หนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูกกระทบจากเหตุสึนามิเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วก็คือกลุ่มชาติพันธุ์มอร์แกนที่เกาะเหลาจังหวัดระนองนะคะสึนามิที่เกิดขึ้นได้กลายเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปหลังจากที่อุปกรณ์ในการทำประมงเสียหาย บ้านเรือนก็ถูกพัดพา จุดพลิกผันทำให้วิถีชีวิตของคนมอร์แกนไม่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกุลณอยุธยาค่ะ
สวมเสื้อชูชีพเตรียมพร้อมแต่เช้าทุกวันและกระโดดขึ้นเรือด้วยความตื่นเต้นเมื่อครูใหญ่นั่งเรือมารับเด็กๆกว่า เจ็ดสิบ คนด้วยตัวเองถึงหมู่บ้านมอร์แกนบนเกาะเหลาตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองเพื่อไปโรงเรียน นี่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเด็กๆชาวมอร์แกนที่นี่หลังเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิเมื่อเจ็ดปีก่อน ชนเผ่ามอร์แกนซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยกลายเป็นที่รู้จักทั้งเด็กและผู้ปกครองได้ออกไปเผชิญโลกภายนอกมากขึ้นพวกเขาจึงเริ่มเห็นความสำคัญของการศึกษาจากเมื่อก่อนมีเด็กมอร์แกนไปเรียนไม่ถึงสิบคนแต่ปัจจุบันเด็กทุกคนเข้าเรียนด้วยความเต็มใจ
นี่อะไรคะ งูงูภาษามอแกนว่าอะไร อะไรนะ กอล่านนะคะ ถ้าเราเห็นงูเราจะต้องเป็นยังไง ไม่ตีสิวิ่งหนีไหมฮะ
คุณครูเป็นคนไทยเด็กๆเป็นมอร์แกนบรรยากาศในห้องเรียนทั้งสองฝ่ายจึงผลัดกันเป็นทั้งครูและนักเรียน
ออกจากตรงนั้นถ้า
การเข้าถึงเทคโนโลยีโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์เป็นวิชาการอีกหนึ่งแขนงที่พวกเขาได้รับการถ่ายทอดจากโรงเรียนโดยองค์การแพลนประเทศไทยหน่วยงานไม่แสวงหาผลกำไรซึ่งทำงานด้านสิทธิเด็กได้เข้ามาสนับสนุนงบประมาณในการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนและค่าจ้างครูสอนคอมพิวเตอร์
ของที่เกาะเหลาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโรงเรียนอยู่คนละฝั่งกับเกาะ เพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยจะลำบาก การที่จะให้เด็กมาเองเนี่ยคงคงคงจะยุ่งยาก เพราะฉะนั้นการการจัดการการทำงานร่วมกับทางโรงเรียน ซึ่ง ก็อยู่ ภายใต้การดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองเนี่ยนะครับ ก็คือการจัดหายานพาหนะ ทางแพลนเองก็เล็งเห็นว่า เด็กมอร์แกนเองเขาก็ควรจะมีโอกาสได้เข้าถึงสื่อเหล่านี้ด้วย แต่ว่าทำยังไงที่จะให้เขาได้เข้าถึงสื่ออย่างปลอดภัยนะครับมันก็จะผ่าน การอบรมนะครับ ผ่านการ ดูแลโดยครูผู้เขามีความรู้
ด้านคุณภาพชีวิตการดูแลเรื่องสุขอนามัยความสะอาดร่างกายเป็นทักษะการดำเนินชีวิตอีกด้านหนึ่งที่ทางโรงเรียนเน้นสอนให้กับเด็กมอร์แกนซึ่งวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก
ก็เพียงแต่ครูบอกว่าถ้ามาเรียนเนี่ยนะครูจะมีหลักฐานไว้ อีกหน่อยจะทำบัตรหรือว่า ถ้าเกิดเรียนต่อถึงจบปริญญาตรีนะนะจะได้จะได้บัตรประชาชนแน่นอน ก็เพียงนั้นแต่เขาก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นคือยังเป็นนามธรรมยังไม่เห็นรูปธรรมที่แท้จริงแต่พอสึนามิเหตุการณ์สึนามิเขาได้ไปภูเก็ตได้ไปพังงาแล้วไปเจอมอร์แกนที่มีบัตรแล้ว แต่ว่าพวกนั้นก็คือรับการศึกษามีการศึกษาดีขึ้นเพราะฉะนั้นการมาเรียนเนี่ยก็เลยจึงมากขึ้น
แม้ด้านการศึกษาจะได้รับการพัฒนาขึ้นหลังสึนามิ แต่สภาพความเป็นอยู่ภายในชุมชนกลับดูสวนทางกัน การเป็นที่รู้จักของชาวมอร์แกนตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุการณ์สึนามิ ถึงแม้ว่าจะมีความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆเข้ามายังหมู่บ้านของชาวมอร์แกนบนเกาะเหลาแห่งนี้มากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นยากขึ้น ก็คือเรื่องของการประกอบอาชีพค่ะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศในหมู่บ้านที่อยู่ทางด้านหลังของดิฉันในขณะนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านจะเป็นผู้หญิง เพราะว่าผู้ชายนั้นจะต้องออกไปหาปลาในพื้นที่ที่ไกลขึ้น ออกไปรอบหนึ่งจะต้องใช้ระยะเวลานานถึงเกือบสองสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ยังคงต้องหารายได้ช่วยสามีด้วยการเก็บหอยขายกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท แต่ก็ทำได้เพียงไม่กี่วันต่อเดือน เพราะต้องรอให้ถึงช่วงน้ำน้อย ขณะที่รายได้จากอาชีพหลักของชาวมอร์แกนคือการออกเรือหาสัตว์ทะเล ซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้ชายหาได้ยากขึ้น สัตว์ทะเลน้อยลงหลังเกิดสึนามิ
ต้องตัวก่อนสึนามิมัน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 ไม่ยากเท่าไหร่ครับพอหลังสึนามิหายาก
ยากยังไงคะ
แบบว่าสัตว์ปลาอะไรในน้ำ ไม่มีสักไม่มีตัวเลยครับ
อืมอย่างนี้เราต้องทำไงไปไกลขึ้นเหรอ
ทีนี้ก็ทีนี้ สมมติว่า ไปไกลขึ้นครับไปไกลต้องข่าวบุกทางไฟพม่าไปทางอินเดียมั้งครับกลุ่มนี้มามาช่วยครั้งครับกลุ่มกลุ่มนู้นมามาช่วยครั้งครับ มันมันมันหลายหลายหลายมูลนิธิครับ
อืมคือส่วนใหญ่มาเป็นครั้งคราว
ครั้งคราวครับ
มาช่วยเรื่องอะไรส่วน
มาช่วยแบบว่าดูดูชาวบ้านเราพี่น้องมอแกนว่าไม่ได้ครับไม่มีอะไรจะกินครับเขามาปิจากข้าวสารให้
เอาของมาให้กิน
ของมาให้กินแล้วก็น้ำดื่มอะไรครับ
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วแสดงว่ามันก็ไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆเรื่องของ
เรื่องเรื่องต้องต้องครับ
อืม
บัตรแล้วก็ บัตรหนึ่งแล้วก็แล้วก็
อาชีพ
อาชีพ
อืม
ครับ
อยากอยากให้มีอยากให้ปัญหาตรงนี้มีการช่วยเหลือยังไงคะ
แต่ว่าอยากผมต้องการเนี่ย ผมก็ว่าไม่ใช่กะจริงๆนะครับจะให้ประกอบอาชีพนี่ครับ ทะเลพม่าก็ไม่ได้ไป หาหากินไปเว้นเมืองไทยเราครับ ตรงนี้ว่าประกอบอาชีพว่าอาชีพเรืออะไรไม่มีครับ ต้องต้อง
อยากให้เขาช่วยยังไง
ต้องไปต้องไปจ้างในทุนอีกในทุนมาจ้างไปได้แต่ว่าถ้ามีอาชีพประกอบเรืออะไรครับไม่ต้องไปไหนเลย
แม้จะมีความช่วยเหลือจากองค์กรมูลนิธิต่างๆหยิบยื่นให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาแต่สำหรับชาวมอร์แกนแล้วพวกเขาต้องการเพียงโอกาสและความมั่นคงในการประกอบอาชีพประมงเพื่อให้พวกเขาได้ใช้ศักยภาพตามวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขาและพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนวรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยาไทย พี บี เอส รายงาน